สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามาย่างเที่ยว รอบๆหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ <laughs> ไปเที่ยวกันเลยจ้า แต่ว่าก่อนไปเที่ยวจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจินจะพาย่างเที่ยวนะจ๊ะเนาะ มันจะย้อนแสงนิดนึงเนาะจ๊ะเนาะ นี่ รอบๆหมู่บ้านนะจ๊ะนี่ ทางนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย อันนี้ก็จะเป็น นี่เป็นบ้านเด้อจ้ะเนี่ย เป็นบ้านเพิ่นหลังใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวจินจะไปถ่ายให้เบิ่ง มันเป็นซอย อันนี้ก็เป็นซอยในหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ ข้างไปนู้น เดี๋ยวจินจะถ่ายเบิ่งบ้านนี้เนาะจ้ะเนาะ บ้านหลังใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ ยังกับคฤหาสน์เลย โอ้ ตาลายขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ นั่นน่ะ หลังใหญ่มากจินกะถ่ายให้เบิ่ง ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ มันติดถนน ไปตรงนู้นก็จะเป็น หมู่บ้านเข้าไปเลยพี่น้องพูดไกลมากเลย มันมีหลายซอยเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปข้างในอ่ะ จินก็บ่ได้เดินเข้าไปมันไกลเนาะจ้ะเนาะ ไป จินก็พาเดิน เดินรอบๆ นี่แหละบ้าน จินนึกว่าคฤหาสน์เด้อพี่น้องเอ้ยใหญ่คักว่า ไป ลมแฮงนิดนึงเด้อจ้ะหน้าหนาว นี่ ไปเลย ลมแฮงพี่น้องได้ยินเสียงบ่เนาะเนาะ กล้องก็สั่นๆ ไปเลยเดินกันเลย นี่ รั้วบ้านเด้อพี่น้อง ไปเดินกันเลยพี่น้อง จินมีเวลาจินก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เข้าไปนู้นก็เป็นหมู่บ้านเด้อจ้ะเนาะ ถนนเขียวๆเลย บ้านหลังใหญ่ๆเลย เข้าไปข้างในพูน ชัดบ่จ้ะมันย้อนแสงบ่เนี่ยจินคิดว่ามันจะย้อนแสง เนี่ยบ้านหลังใหญ่เด้พี่น้องโอ้ เดี๋ยวจินจะไปยืนถ่ายไกลๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะคือบ้าน บ้านมีแต่หลังใหญ่ๆเลยจ้ะใน ซอยหมู่บ้านวินมิลเนี่ยนะ นู้นซอยที่จินเดินมานะจ๊ะเนาะ ต้นไม้ก็งามๆเลยพี่น้องนี่ก็เป็นบ้าน นี่ ไปเดินเที่ยวกัน บรรยากาศดีคักว่ะ ตาลายก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นู่นเดินไปนู่น ในหมู่บ้านมันใหญ่มาก จินถ่ายให้เบิ่งได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันต้องนั่งรถเนาะ <laughs> บรรยากาศรอบๆ บ้าน สวยงามมาก บ้านก็หลังใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ไป อันนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่ง เป็นอีกซอยหนึ่ง รู้สึกว่าจินถ่ายกล้องมันตาลาย มันบ่มีไม้กันสั่นนะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัย ไปเลย เดินเที่ยวในหมู่บ้านกันเลย บรรยากาศยามเที่ยงเด้อพี่น้องนะ มันเป็นยามหนาวเนาะ มันก็เลยบ่มีแดด นี่ สวยงาม สวยงามมาก เขียว เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กัน นี่ก็จะเป็นถนนแบบนี้ ในหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ ก็น่าอยู่อยู่ดีพี่น้อง เป็นหมู่บ้านใหญ่ มีสนามกอล์ฟ วินด์มิล อุ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย น่าอยู่ร่มรื่นดี เสียงลมจะแฮงนิดนึงนะจ๊ะ นู่นเข้าไปนู่น เออ น่าอยู่ดีพี่น้องเอ้ย บ้านน่าอยู่ นู่นให้สุดซอยเลย นี่อีกซอยหนึ่ง เดี๋ยวจินพามาดูอีกซอยหนึ่ง มันเป็นหมู่บ้านวินด์มิลนะจ๊ะ เขาจะเรียกโซนเวส 8 เวส 7 อหย่างซี้นะ ไปเดินเที่ยวกันเลย จะสวยงามขนาดไหน นี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งพี่น้อง สวยงามมาก น่าอยู่ดีจินว่า บรรยากาศดี ร่มรื่นดี หมู่บ้านใหญ่เด้อจ้า เข้าไปตรงนู้น เออ ก็สวยดี มีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อจ้าเด้อ โอ้ หมู่บ้านวินด์มิล ซอยวินด์มิล มันจะมีสนามกอล์ฟนำพี่น้อง โอ้ เดินเข้าไปนู้น นี่ก็จะเป็นบ้าน สวยๆ เลย ตาลายขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ แล้วจินสิพาย่างไปเบิ่งตรงนู้น โอ้ เสียงนกด้วย บรรยากาศร่มรื่นดีอะ จินมักเลยพี่น้องนะ สะอาดดี น่าอยู่ น่าอยู่มาก เข้าไปอีกไกล ตั้งไกลพี่น้อง จินกะสิให้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะ มันย่างไปมันกะไกล เมื่อย บ้านน่าอยู่ นี่ สวยงามมาก ไปที่นี่พี่น้อง จินก็มาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้นะจ๊ะ ไปเดินออกไปข้างหน้าปากซอย แล้วก็ไปบ้านนายแรงกัน ไปเลย พาพี่น้องเดินเที่ยววันนี้ นั่งกินแต่ในบ้านไรมันกะเดิมๆ มือสั่นเลยจ้ะ ขอโทษขออภัย อุ้ย กล้วยงามคักพี่น้องนะ ไปกันเลยทีนี้ บรรยากาศดีสุดๆ โอ้โห นู่นทางที่จินเดินมานะจ๊ะ ไปที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะจ๊ะ นี่กำแพงบ้าน ไป นี่บ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ นู่น บ้านเจ้านายนายแรง เดี๋ยวเราไปกันสิ ไปเลย มาเที่ยวบ้านแรง <laughs> นี่แหละ จินก็มาอัปเดตบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ ยังไงจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ